เช็คเช็ค one two one two สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเกมเมอร์ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Call of Duty Mobile ครับ ลิ้นพันไปหมดแล้ว <laughs> ก็ครับมันมีกิจกรรมนะครับ ก็คือให้เรา ไปรับปืน DR-H ก็คือเราต้องเล่นไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ทำภารกิจพวกนี้ไอเล่นไปเรื่อยๆ เอาง่ายๆ ก็คือเล่นอะไรก็ได้ไปเรื่อยๆ จนเลเวลมันได้เหรียญไอ้พวกนี้มาเนี่ย แล้วก็เอาไปแลกครับ DR-H Skin Red Action นะครับ skin นี้สวยนะ Red Action อ่ะDR-H เป็นปืนลูกรักของผมอีกหนึ่งปืนนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะเอาน้อนไปกด rank นะครับ โดย skin ใหม่นั่นเอง ก็นี่ครับของแต่งมันแต่งมาให้แบบไหนอะ ของแต่งแต่งมาให้ก็ดูดีอยู่นะ ดูดีมั้ง อ่ะ อันนี้ของแต่งของผมที่ผมเล่นประจำนะ โอเคถ้างั้นผมใส่ไปเลยแล้วกัน น้องสวยนะ น้องออกจะน่ารัก ไหนดู dot ดิ แจ่มแมวขนาดไหน ใช้ได้เนี่ยสามง่าม โอเค ก็พอน่าจะดูง่ายอยู่มั้ง แล้วเรามี skin อะไรบ้างเพชร รวยเกินไปไม่ใส่หรอกไม่ชอบครับ อันไหนรวยๆดูรวยเกินไปไม่ชอบไม่ชอบ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดันใน rank กันดีเลยดีกว่าน้องกับน้อง DR-H Red Action 2 ไปครับ let's go จะรอดไหมเนาะ ยึด อ้าว เดี๋ยว Domination ซะด้วย ก็อีกเช่นเคยนะครับ ยังเปิดรับสมาชิก clan อยู่นะครับ เชิญเข้ามาสัมผัสความรั่วใน clan ผมกันได้ กันเองครับ คนกันเองทั้งนั้น ผมมีขอนะ อันนี้ขอไม่ได้เป็นกฎไม่ได้เป็นอะไรหรอก ขอแค่2อย่าง คนที่จะเข้ามาไม่
Domination.
toxic ใส่ฝั่งตรงข้ามและฝั่งตัวเองแค่นั้นแหละครับ ไม่ว่าในกรณีใดๆทั้งสิ้นอ่ะ
Capture the objectives.
ไม่ toxic ใส่กันเองแค่นั้นนะเอา ง่ายๆครับให้เกียรติผู้เล่นคนอื่นด้วย
Enemy taking Charlie.
แล้วก็ให้เกียรติฝั่งตัวเองด้วย แล้วเราก็จะเป็นการให้เกียรติตัวเองด้วยนะครับ อันเนี้ยมันจะเป็นการสร้างสังคมเกมที่ดีขึ้นครับ ไอ้พวกเกรียนๆมันมีทุกเกมอยู่แล้วผมเข้าใจ แต่ว่าทำให้มันเป็นนิสัยครับ ใครเนี่ยทำให้มันเป็นนิสัยแตก ชีวิตผมเคยผ่านมันหมดแล้วครับ เรื่องเกมพวกเกรียนๆใส่นี่ ไม่อยากจะไปซีเรียสกับมัน หัวร้อนไปก็เท่านั้นครับ เหนื่อย เอาความหัวร้อนครับมาเป็นวิธีเอาหาวิธีคิดการแก้เกมการ ปรับปรุงอะไรใหม่ๆดีกว่า
Losing A.
ผมว่าน่าจะแตกครับผมแตกแน่ๆผมอะสตันแบบนี้แตก <laughs> ไอ้เหี้ยไอ้แพมมากไปหน่อย ทำไม
Heads up, team. Enemy UAV spotted.
นา ยจะเกินไปแล้ว
Lost A.
กูแตกอีกแล้ว
Heads up. Enemy UAV spotted.
นายอย่าให้เรา โมโหนะ
Lost the lead.
นายอย่าให้เราโมโหนะ นายจะเกินไปแล้วนะ
Frag out.
Losing B.
กูแตกอีกแล้วอ้าวได้เลย ได้เลย
We're capturing A.
Targets in sight.
ทำกับพี่อย่างนี้ได้ยังไง โหหน้ามา เพื่อนยิงแตกไปแล้ว เอ๊ะได้ยินเสียง
Target down!
โอ้ไอตัวเดิม <laughs> มึงโกรธแค้นอะไรเมียที่บ้านมาเนี่ยแล้วมึงมาลงที่กูเนี่ยไอ้บ้า อ้าวเพื่อนลัดไปแล้ว skin มันสวยนะครับเป้าเล็ง
Lost the lead.
ก็มองง่ายอยู่นะ โอ้ไม่ทันมอง ปืนฟรีซีซั่นนี้แจกดีว่ะสวยๆทั้งนั้นเลย
Grenade out.
ชอบชอบชอบ
We lost Bravo.
โอ้เพื่อน เยอะเพื่อนเขาเยอะ
Heads up, team. Enemy UAV spotted. Be advised, hostile hunter-killer drone inbound.
Frag out.
เอาโอเดนอยู่ฝั่งนู้น
Contact with enemy.
ไม่โดนอะเล็งไม่โดนอะผมมาตาลาย
Losing Alpha.
ตายสักที
We lost the lead.
Enemy down. Tango down!
ได้ยินเสียงนะ
We're losing this fight.
Target down!
Recon ready for deployment. Ready to jam
Sniper down!
แตกไป
enemy UAV.
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้
Bring it up, squad.
เหี้ยตัวเดิมอีกแล้ว
Losing Bravo.
<laughs> ถ้าดูคลิปนี้อยู่ยังไงก็
Counter UAV is up.
ฝากถามหน่อยคุณโกรธเมียที่บ้านมาหรือเปล่า
Good work. UAV online.
ยิงเลยแต่กูเนี่ยจะบ้า
Losing A. Lost the lead.
Down! Change!
It's too close. Fight harder.
Target down.
แบงแข่งกันเหรอจ๊ะ โอ้ตาแตกแตกแตกกูแตก
Losing
สวยเพื่อน หูฝาดอีกแล้ว เฮ้อ
Grenade out.
โผล่ไม่จ๊ะตัวเอง นี่แน่อุ้ยเหลืออยู่ติ่งอ้าวมีคนตุ๋ยเหรอจ๊ะ
Alpha.
ตุ๋ยเหรอจ๊ะ
Enemy down.
ตุ๋ยบ้านพี่เหรอน็อต
Nice work. Get ready for the next round.
แจ๋ว สวยว่ะ
Capture the objectives.
สวยอยู่นะ
Enemy taking Alpha.
Frag out.
ไปครับ let's go let's go
Capturing B. UAV recon
แบงแตกจ้า
by. UAV recon is standing by.
Target down!
Hunter killer drone ready for
Get down, sniper!
อ้าวเสียเพื่อน
UAV online.
อุ้ยมีข้างมีข้าง
Ready to jam enemy UAV. Counter UAV up.
โอ้อีกไหม โอ้ไหมจ๊ะ
Our counter UAV has been destroyed.
แม่เพื่อนตูดสวยแล้วเนี่ย เฮ้ย หอยอ่ะ หอยอ่ะ
We've taken the lead. Our counter UAV has been destroyed.
โอ้เต็มเลยโอ้เต็มเลยเลือกยิงไม่ถูก
Grenade out!
Losing Bravo.
โอเดน
Lost B.
Grenade!
We've taken the lead.
โดนเอาบีไปซะแล้ว
Hostile hunter-killer drone inbound.
เฮ้ยช่วยเหยียบเพื่อนสักนิดก็ยังดีไม่ได้เลย
Frag out!
นี่ขึ้นบนแล้วกัน
Target down.
มา ปกติผมไม่ชอบมาแคมป์อะไรแบบนี้นะครับ ไม่ใช่สไตล์ผมอย่างผมต้องบวกเท่านั้นครับ
Down.
ให้เพื่อนเหยียบไป
Losing Charlie.
แอนแน่มีตุ๋ยเหรอจ๊ะตัวเอง เผาแม่งเลย จะมาไหมทำมา
We've taken the lead.
อ้าวเสียงเท้าเพื่อน โถ่ไอ้เวน
Enemy down!
มาไหมจ๊ะ ไม่ถึงฮะ
We're almost there.
ไม่ถึงอ้าวแตก
Keep it up.
<laughs> ก็จะไม่ถึงซะแล้ว
Keep on them. We're winning this one.
Tango down.
พี่แน่โดนเผาอุ้ยโดนเผาอุ้ยโดน ลวกโดนลวกอุ้ยโดน
Our sentry gun has been destroyed.
ลวก
Losing C.
มันไปเอาซีแล้วเพื่อนเอาซีอ้าว
Grenade!
เฮ้ย เฮ้ยฮัลโหลจุกรูผมไหมจ๊ะ
UAV online.
ฮัลโหลพ่อหนุ่ม ไปไหนล่ะ
Losing B.
ยิงกด ชนะแล้วครับชนะใสๆ แตก แจ๋ว <sighs> เล่นได้อยู่นะครับ DR-H แต่ว่าต้องแคมป์นิดนึง ระบบแคมป์กึ่งกึ่งแคมป์กึ่งกึ่งสู้อ่ะ อธิบายยากว่ะ เพราะเราก็สไตล์บู๊แบบรั่วๆอยู่แล้ว ที่ผมกระโดดสไลด์ยิงไปแบบมั่นใจแบบนั้น เพราะผมได้ยินเสียงเท้านะครับ คือ การเล่นเกมเนี้ย ถ้าคุณใส่หูฟังอ่ะ มีอัตราถ้าแบบมันเป็นอย่างหนึ่งอ่ะที่ควรจะใส่อ่ะหูฟังอันนี้ผมแนะนำนะเพราะรุ่นน้องผมหลายคนเล่นไม่ใส่ครับ แล้วก็โดนเขายิงตายแล้วก็ไปด่าเขาโปร ไม่ใช่เขาใส่หูฟัง <laughs> ผมเลยโคตรงงเลยไปว่าเขาโปรทำไม เขาใส่หูฟังครับ โปรกับใส่หูฟังกับอะไรอย่างเงี้ย แยกออกนะครับ ว่าอันไหนโปรอันไหนโปรจริงๆ อันไหนแบบเทคนิคการเล่นของเขาจริงๆ โอเคก็ตามนั้นครับ ไปอีกสักตาไหมเผื่อยังไม่จุใจ เดี๋ยวไปอีกสักตาก็ได้ครับเผื่อยังไม่จุใจ ผมยึดไป 15 นะครับ แล้วก็ assist ไป 23 เลยได้ MVP Kill ไม่เยอะครับ kill 19 โอเค ใช้ได้ใช้ได้ เอาไปสักอีก skin ไหม เอา skin Legend ไปดีกว่าไหมเออ skin Legend ไปอีกสักหนึ่งไหม อยู่ไหนอะ ไม่เอาดิ เราไม่ skin Legend เราเอา skin Battle Pass อันแรกของมันเลยดีกว่า นี่ครับ โคตรเฟี้ยว ยุคนั้นนี่เท่จัดเลยนะบอกให้ ใครมี skin Epic นี่ ตอนนั้น skin Legend กับ Mythic ยังไม่เกิดนะครับ มีแค่ skin Epic แล้วตอนที่เล่นยุคแรกๆ ก็คือมีแค่ skin rare เท่านั้นนะครับ skin rare เท่านั้นที่ครองโลก อ่ะ อันนี้ใส่เป็น MIP ไปแล้วกันครับ กันลดตัวกระตุก เพราะผมใส่กังโฮไป เหมือนเดิมครับ ใส่เจาะเกราะเหมือนเดิม เพราะผมชอบแบงครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ ลองไป adapt ใช้กันเองดูนะ โอเค จะประมาณนี้ อ่ะสอง skin ไปครับ let's go เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนมาโดนกระทืบไหม คนใน clan มีไหม ไม่มีเลย ไม่มีใคร on เลยครับใน clan โอเค ไปดีกว่า คนเดียวก็ได้ นะทีนี้ skin นี้ไปดีกว่า น่าจะเฟี้ยวกว่า ลูกเท้าจ้ะ
Front line.
เท่นะเนี่ย เมื่อกี้ลืมเอาให้ดูไอ้ยุคแรกอะที่เป็น skin Battle Pass ยุคแรกๆก็คือมันมี AK น้ำแข็งกับ
Smoke out.
เอ้ย AK น้ำแข็งกับ Arctic น้ำแข็งครับ ผมลืมเอาอวดให้ดู แอะโอ้โดนหัวโยกไปแล้วไม่ตุยแตกแล้วเพื่อน มาลัดหน่อยเพื่อน นั่นนะ แตกไหมจ๊ะ เราใส่กังโฮนี่หว่าเราจะ
Lost the lead.
JAK กระสุนไฟว่ะเอาเรื่อง เราใส่กังโฮเมื่อกี้แล้วพอฮะ เสียงอะไรอะ อยู่ในบ้าน เอ้าอยู่ข้างหลังว่าอยู่ได้ยินเสียงอะไรวะ มา อุ้ยเพื่อนขอบใจเพื่อน
Contact.
กูจะเสียวเสียวนั่นไง เสียวเสียว โอ้โหแล้วขยันปาสโมกจริงๆ มึงไม่ได้ใส่ alert มาไอ้บ้า
It's too close. Fight harder.
พวกชอบโผล่แถวๆเนี้ย
Be advised, hostile hunter-killer drone inbound. We've taken the lead. Objective almost complete. Keep it up. Our sentry gun has been destroyed.
โอ้ยไม่ทัน สวยครับเพื่อน มีโซ่ด้วยนะล่ามไว้ประมาณ ดูดันเลื่อน
UAV online.
ข้างบนจ้าไม่ทันจ้า RPD ว่ะ โผล่ไหม RPD ไม่โผล่สโมกอีกแล้ว แตกไหม เอ้าไม่ตายอ่ะ อะไรเนี่ย
Taken the lead.
ตายสักทีไม่ได้โปรนะจ๊ะแบงมั่วๆเอา นี่แน่ หมางับหมดละ หมามาแล้ว
Enemy in sight.
UAV recon ready for deployment.
โคตร รำคาญสโมกเลยว่ะ
Ready to jam enemy UAV.
สองตัวฮะ
Counter UAV is up. Good work.
ไป
You've taken the lead.
Tango down.
แตก
Reloading.
ตกใจหมดเพื่อน
Enemy contact.
โอ้ไม่ทันครับ ระยะนี้ยังไงก็แพ้ BP 50ครับ ไม่ว่าปืนคุณจะแรงขนาดไหนก็ตาม แม่งลั่นเร็วเหลือเกิน เอ้าเมื่อกี้เล็งไม่โดนเหรอ
Reloading.
เอ้า อะไรวะ
We've taken the lead.
อะไรครับเนี่ย ยิงตั้งนาน
Throwing smoke grenade.
เพื่อนโดนงับซะแล้ว
Contact with enemy. Enemy down.
เอ้าระเบิดไปอีก หนึ่ง
Keep on them. We're winning this one.
รำคาญสโมกเว้ย JAK ว่ะ เพื่อนสู้ๆเพื่อนสู้ๆ โอ้ยขาดนิด
Be advised, hostile sentry gun spotted.
เดียวเอง ตัวเดียวเพื่อน จบแล้วฮะ เรียบร้อย เพื่อนเก่งครับ ตอนนี้เพื่อนแบก ยังติด3อยู่ โอเค ได้ใช้ได้
Nice work. Well done.
9,500 ไปแล้ว โอเค คิวไป14ครับ โอเคครับ ตามนั้นครับ เดี๋ยวให้ดูของแต่งอีกทีนะ แล้ว ถ้าเกิดว่าอยากให้ทำคอนเทนต์อะไรหรืออยากให้เล่นปืนอะไรก็เชิญคอมเมนต์กันมาได้นะครับ ไปครับ วันนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้ผมเจนจากช่อง weseed52 วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ วู้ฮู้